ขม เปรี้ยว จืด ไม่หอม ถ้าคุณชงกาแฟแล้วเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ มาดูสาเหตุและวิธีแก้ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าชงกาแฟแล้วติดขม แปลว่ากาแฟของคุณบดออกมาละเอียดเกินไป หรือปริมาณผงกาแฟเนี่ยมีมากเกินไป วิธีแก้คือให้ปรับเบอร์บดให้หยาบขึ้น หรือลดปริมาณผงกาแฟที่ใช้ ถ้าคุณชงออกมาแล้วติดเปรี้ยวจี๊ดแปลว่าคุณใช้น้ำอุณหภูมิที่ต่ำเกินไป หรือว่าใช้เวลาในการสกัดที่เร็วเกินไป วิธีแก้คือให้ปรับอุณหภูมิน้ำให้อยู่ช่วง 90-96 องศา แล้วก็ลากช็อตให้ยาวขึ้น ชงออกมาแล้วกาแฟจืดไม่เข้มข้น มันเป็นสัญญาณบอกอยู่ว่าคุณกำลังบดหยาบเกินไป หรือว่าใช้ผงกาแฟที่น้อยเกินไป วิธีแก้คือปรับเบอร์บดให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มปริมาณโดสกาแฟให้มากขึ้นกว่าเดิม อย่างสุดท้ายชงกาแฟออกมาแล้วไม่หอม ส่วนมากเกิดจากคุณภาพเมล็ดกาแฟที่ไม่ดี กาแฟอาจจะเก่าหรือเก็บรักษาไม่ถูกวิธี วิธีแก้คือให้ใช้เมล็ดกาแฟที่คั่วสดใหม่ ถ้าใช้ภายใน 1 เดือนแรกได้จะดีมาก แต่ถ้าใช้ไม่ทันจริงๆเนี่ยวิธีเก็บรักษาก็ง่ายมากๆ เพียงแค่แบ่งเป็นซองเล็กๆ เอาไว้พอใช้ แล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซจะสามารถยืดอายุเมล็ดกาแฟได้นาน 6 เดือนถึง 1 ปีเลย แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ห้ามเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาเด็ดขาด เพราะจะทำให้กาแฟเนี่ยชื้นได้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะ